สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Y JaneRead ค่ะ ค่ะทุกคนวันนี้เราก็กลับมาแล้วนะคะกับการรีวิวนิยาย ซึ่งเรื่องที่เรานำมารีวิวในวันนี้ก็คือเรื่องฤาบุรุษมิอาจครวญของอาจารย์อี้เหลินเป่ยนั่นเองค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเราได้ pre เป็น box set มาด้วยนะคะ มีทั้งหมด สาม เล่มจบแล้วก็มีเล่มพิเศษอีกหนึ่งเล่มค่ะ โดยในตัวเล่มนะคะ เขาจะเป็นลักษณะแบบนี้ ห่อปกมาก่อน ห่อปกกระดาษข้างนอกรอบนึง แล้วก็ตัวปกจริงก็คือจะอยู่ด้านในอย่างนี้นะคะ เนื่องจากว่าเราคิดว่าปกเนี่ยมันมีแบบว่าแอบล่อแหลมนิดนึงโดยเฉพาะปกเล่มสอง อันนี้เป็นปกเล่มสามนะคะ การที่เราแบบว่ามีปกหุ้มก็น่าจะดีกว่า ซึ่งเราคิดว่ามีปกหุ้มก็ดีกว่าจริงๆนะคะ เล่มสองแบบว่า <laughs> ล่อแหลมไปหน่อย ก็วันนี้นะคะ เราจะมารีวิวเรื่องนี้ให้ฟังกัน แต่ว่าเราต้องขอเตือนทุกคนไว้ก่อนนะว่าเรื่องนี้ไม่ใช่นิยายสำหรับแบบ everybody everyone จะแบบจะชอบเหมือนกัน มันแล้วแต่รสนิยม แล้วก็ขอขึ้น trigger warning ไว้ตรงนี้เลยนะคะว่ามี incest มี violence แล้วก็มี rape นะคะ ใครที่รับไม่ได้เนี่ยไม่ต้องฝืนอ่านนะ เพราะว่านิยายอ่ะไม่ใช่ว่าทุกคนจะชอบเหมือนกัน ต่างคนต่างมีรสนิยมที่แตกต่างกันเนาะ แล้วก็ทุกคนคะ เรามีเรื่องจะเตือนอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าใครที่กำลังโหลดสปอยเรื่องนี้อยู่อะ เราแนะนำว่าให้ปิดคลิปนี้ไปก่อนนะ เพราะเราคิดว่าคลิปนี้เราอาจจะเผลอสปอยบางอย่างออกไปเนาะ แต่ว่าถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องของการสปอยเล็กๆน้อยๆเนี่ย ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มรับฟังรีวิวกันเลยดีกว่านะคะ โดยเรื่องเนี่ยเขาเริ่มต้นเล่าเกี่ยวกับว่าแบบชีวิตในวัยเด็กของเด็กผู้ชายคนหนึ่งซึ่งมีชื่อว่าถังฉือค่ะ ถังฉือเนี่ยเขาเป็นนายเอกของเรานั่นเอง โดยถังฉือนะคะเขาเป็นลูกติดของพระสนมหลงกุ้ยเฟยค่ะ ซึ่งชีวิตในวังหลังของถังฉือเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ได้มีความยากลำบากเลยนะ มีความสุขมากๆ แล้วเขาก็มีน้องชายอยู่คนนึงค่ะ เป็นน้องชายต่างพ่อเนาะ ซึ่งคนนี้ค่ะเป็นองค์ชายรอง เป็นลูกแท้ๆขององค์จักรพรรดิเลยค่ะ มีชื่อว่าหวงฝูต้วน ซึ่งในสมัยเด็กอ่ะเขาก็จะมีชื่อเล่นเรียกกันค่ะ เขาก็จะเรียกกันว่าแบบต้วนต้วน ชีชี มันน่ารักมากทุกคน ซึ่งวัยเด็กคือแบบน่ารักมากจริงๆ ซึ่งชีชีกับต้วนต้วนนะคะเรียกว่าเป็นพี่น้องที่แบบสนิทกันมาก ถังฉือคือเอ็นดูน้องชายคนนี้มาก แล้วก็หวงฝูต้วนเนี่ยก็คือแบบรักพี่ชายมาก เรียกได้ว่าแค่เห็นพี่มาก็พร้อมที่จะแบบละทิ้งการฝึกดาบการอ่านตำราแบบไปเล่นกับพี่ค่ะ ซึ่งในวัยเด็กมันจะมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆค่ะ ก็คือถังฉือเนี่ยมักจะชอบพับตุ๊กตาแตนให้น้องชายเอาไว้นะคะ ซึ่งมันก็จะกลายเป็นแบบปมในอนาคตอะไรแบบนี้ ซึ่งทั้งคู่ค่ะก็เล่นกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละ ซึ่งพอจากนั้นมันก็คือจะมีปมเข้ามาอยู่วันนึงเนาะ มีอยู่วันนึงเนี่ยก็คือคุณแม่ของถังฉือเนี่ยอยู่ก็ได้รับเหมือนว่าได้รับสารจากองค์จักรพรรดิให้มีโทษประหารชีวิต ซึ่งเหตุผลก็คือเข้าใจว่าคุณแม่เป็นคนวางยาพิษสนมคนอื่นจนถึงแก่ความตาย แต่ว่าคุณแม่เขาไม่ได้ทำอะทุกคน แต่แบบพอราชโองการมันออกมาแล้วมันทำอะไรไม่ได้แล้ว คุณแม่ก็แบบตัดพ้อกับถังฉือไงว่าแบบ เขาไม่เชื่อแม่แล้วหรอ เขาไม่รักแม่แล้วหรอ ทำไมเขาถึงคิดว่าแบบแม่เป็นคนทำอะไรแบบนี้ทั้งที่คุณแม่ไม่ได้ทำนะคะ ด้วยเหตุนี้ค่ะ คุณแม่ก็แบบ ไหนๆก็ต้องตายแล้วอะ จะให้ลูกมาแบบเสียชีวิตลงด้วยก็แบบไม่โอเค ถึงเขาตายแต่ลูกเขาต้องรอด เขาก็เลยฝากฝังถังฉือไว้กับแม่นมค่ะ เขาก็ฝากแม่นมว่าแบบ ฝากเอาลูกเราอะหนีออกไปจากที่แห่งนี้ที พาถังฉือออกไปจากวังหลวง ออกไปจากเมืองหลวงแห่งนี้ออกไปให้ไกลที่สุด แล้วไม่ให้เขากลับมาที่นี่อีก แล้วก่อนไปค่ะ คุณแม่ก็ได้ฝากเอกสารฉบับหนึ่งให้กับแม่นมนะคะ แล้วก็บอกว่ารอภายภาคหน้ารอที่ลูกชายของเราโตขึ้นน่ะ ก็ฝากเอาให้เขาทีนะ ฝากให้ถังฉืออ่านตอนโต แม่นมก็แบบเหมือนว่าโอเคตกลงว่าพร้อมจะพาถังฉือหนีออกไปจากที่แห่งนี้นะคะ ซึ่งก่อนไปเนี่ยคุณแม่เขาก็ได้ฝากฝังแบบว่ากำชับกับลูกชายเขาไว้ว่าแบบ อีกหน่อยอ่ะลูกอย่ากลับมาที่นี่อีกนะ ถ้าเป็นไปได้คือแบบไม่ต้องหวนมาอีกลืมที่แห่งนี้ไปซะ ลืมตำหนักนี้ลืมเรื่องราววัยเด็กของลูกไปให้หมดนะคะ แล้วก็จำไว้ว่าเมื่อโตขึ้นแล้วอ่ะจงระวังว่าอย่ามีความรัก อย่ามอบหัวใจให้ใครเหมือนอย่างแม่ที่มอบหัวใจให้กับองค์จักรพรรดิแล้วต้องมาแบบมีชะตากรรมแบบนี้ต้องมาทุกข์ทรมานแบบนี้นะคะ ซึ่งถังฉือในวัยเด็กทุกคนเขาคงไม่เข้าใจหรอกว่ามันหมายความว่าไง แต่สุดท้ายเขาก็ยอมทำตามที่คุณแม่เขาบอกค่ะ หนีจากวังหลวงไปพร้อมกับแม่นม แล้วเขาก็ออกไปอยู่ที่อื่น ออกไปไกลห่างไกลจากเมืองหลวงนะคะ แล้วก็สำหรับน้องชายต้นๆของเราเนี่ย อยู่ๆคือพี่ชายก็หายไป แล้วเขาก็ไม่ได้เจอกับพี่ชายอีกเลย ความวัยเด็กอะทุกคน ตอนนั้นหวงฝู่ต้วนพระเอกของเราอะค่ะ อ่า เราลืมบอกไปว่าหวงฝู่ต้วนเป็นพระเอกเนาะ พระเอกของเราเนี่ยอายุประมาณแค่แบบ สี่ห้า ขวบเอง เด็กวัยนั้นเขาจะจำอะไรได้ทุกคน พอแบบมีคนมาป้อนข้อมูลใหม่เข้าใส่หัวมันก็แบบ ฝังรากแบบจำ จำความคิดที่ผิดไปได้ใช่ไหมล่ะ พอหลังจากที่แบบ คุณแม่โดนประหารอะไรอย่างเงี้ย ต้วนๆนะคะ หวงฝู่ต้วนพระเอกของเราเนี่ยก็เหมือนโดนป้อนความจำว่าแบบคุณแม่ของเขาเป็นคนไม่ดี พี่ชายของเขาก็เป็นคนไม่ดี ทุกคนแบบตายไปหมดแล้ว อะไรแบบนี้เนาะ เขาก็แบบเหมือนเป็นการปกป้องตัวเองไปในตัวด้วย เพราะว่าเหมือนอยู่ๆพี่ชายก็ทิ้งเขาหายไปอะไรแบบเนี้ย ร่างกายจิตใจก็เริ่มรู้สึกแบบ เราไม่ชอบพี่ชายคนนี้ เราเกลียดพี่ชายคนนี้ เราเกลียดเขา เราไม่ชอบเขา อารมณ์นั้นเลย ผิดกันกับถังฉือค่ะ ที่แบบรักน้องชายคนนี้มาก ไม่ว่าผ่านไปกี่ปีก็ยังมีความเป็นห่วงอยู่เนาะ ซึ่งเรื่องนี้มีการดำเนินเรื่องที่ค่อนข้างเร็วและกระชับมากนะคะ หลัด อ่ะ หลังจากที่คุณแม่แม่นมเนี่ยได้พาถังฉือหนีออกไป ถังฉือเขาก็ได้ไปฝากตัวเป็นศิษย์กับคุณหมอเทวดาท่านหนึ่งเนาะ แล้วเขาก็ได้ฝึกวิชาฝึกวรวุฒิ <laughs> ฝึก ฝึก ฝึกยุทธ เอ๊ะ เมื่อกี้เราเป็นอะไรอะ <laughs> เอาเป็นว่า หลังจากที่ถังฉือเนี่ยเขาได้ไปฝากฝังเป็นศิษย์ของหมอเทวดาแล้วใช่ไหมคะ เขาก็ได้ฝึกวิชานั่นแหละค่ะ จากนั้นพอเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ย ในวังหลวงอะค่ะ มันก็จะเริ่มเกิดแบบการแย่งชิงอำนาจระหว่างเหล่าองค์ชายแล้ว ซึ่งในตอนนั้นนะคะ องค์ชายมีทั้งหมดสี่พระองค์นะคะ มีองค์ชายใหญ่ องค์ชายรอง องค์ชายสาม องค์ชายสี่ ซึ่งพระเอกของเราเนี่ยมีศักดิ์เป็นองค์ชายรองนั่นเองค่ะ องค์ชายรองของเราเนี่ยเรียกได้ว่า เอาจริงๆอ่ะมันเหมือนเป็นการแย่งชิงกันระหว่างองค์ชายใหญ่องค์ชายรองมากกว่า เพราะในตอนนั้นเนี่ยองค์ชายสี่เนี่ยยังเล็กมากนะคะ แล้วก็องค์ชายสามเนี่ยเรียกได้ว่าไม่สนใจในบัลลังก์ค่ะ สนใจแค่น้องชายคนเล็กของเขาเท่านั้นเอง อืม อารมณ์นั้น ก็กลายเป็นว่าองค์ชายใหญ่เนี่ยที่ต้องการในบัลลังก์มากๆเลยนะ ก็จะแบบหาทางโจมตีพระเอกตลอดเวลาค่ะ ที่เรียกว่าสองคนนี้คือประกาศศึกแบบโจมตีกันบ่อยมากอารมณ์นั้นเนาะ ซึ่งนายเอกของเราถังฉือเนี่ยที่อยู่ห่างไกลไปอะไรแบบเนี้ยเนาะ ก็รู้สึกแบบเป็นห่วงน้องชายที่อยู่ในวังหลวงว่าแบบจะเป็นยังไงบ้าง จะโดนใครทำร้ายหรือเปล่า เพราะว่าเขาก็รู้ไงว่ามันมีการแย่งชิงกัน ในเรื่องแบบเนี้ยมันมีการแย่งชิงตำแหน่งรัชทายาทกันอยู่แล้ว ยิ่งประกอบกับองค์จักรพรรดิยังไม่ได้เลือกสักทีว่าใครจะได้ขึ้นเป็นรัชทายาทนะคะ ต่างคนก็ต้องต่างแบบดึงกำลังมาเข้าหาเป็นพรรคพวกตัวเอง ซึ่งในตอนเนี้ยใน วังหลวงอ่ะมันจะแบ่งอำนาจเป็นสองฝ่าย คือฝ่ายของฮองเฮากับฝ่ายของอ่าขุนนางอีกคนนึง ซึ่งขุนนางคนนี้สนับสนุนพระเอก และฝั่งของฮองเฮาเนี่ยสนับสนุนองค์ชายใหญ่นะคะ ทีนี้นางเอกของเราเนี่ยก็ได้เรียกว่าอะไรอะฝืนคำสั่งของคุณแม่ที่เขาให้ไว้ก่อนตายอะค่ะ ได้ย้อนกลับไปที่วังหลวงเพื่อไปเป็นกำลังเสริมให้กับน้องชาย อยากไปช่วยน้องชายให้ขึ้นครองราชย์นะคะ เพื่อปกป้องอันตรายให้น้องชายด้วยแหละ มันเป็นจังหวะเดียวกันพอดีเลยค่ะ ที่ตอนนั้นน่ะพระเอกของเราอะเปิดเหมือนว่าเปิดรับสมัครองครักษ์อยู่อะไรแบบนี้เนาะ นางเอกเนี่ยก็เลยได้แบบเข้าไปร่วมตำแหน่งเข้าร่วมการสมัครองครักษ์เนาะ แล้วก็ผ่านผ่านได้เป็นองครักษ์ของพระเอกนะคะ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเรียกว่าได้ว่าเอิ่มพระเอกของเราอะค่อนข้างที่จะไว้ใจถังฉือมากๆเลยนะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรแต่คือเหมือนว่า เขาอาจจะสัมผัสได้ถึงความสัมพันธ์บางอย่างค่ะทำให้ อ่าพระเอกเนี่ยเรียกว่าไว้ใจแล้วก็เชื่อใจมากๆถึงกับเลื่อนตำแหน่งให้แบบเยอะมากๆเลยกลายเป็นหนึ่งในสิบสององครักษ์ที่แบบใกล้ชิดมากๆเลยนะคะ ซึ่งในช่วงที่มีการคัดเลือกองค์รัชทายาทกันนะคะ ในช่วงที่เขาต้องแข่งขันกันเนี่ย อ่าองค์จักรพรรดิคนปัจจุบันเขาก็ได้เรียกองค์ชายลูกชายของเขาทั้งหมดอะค่ะได้เข้ามาอยู่ในวังแล้วก็ให้เหมือนว่าเอาองครักษ์มาได้ประมาณแค่แบบคนสองคนอะไรแบบนี้ไม่ต้องเอามาเยอะ ทีนี้พระเอกเนี่ยก็ได้เลือกถังฉือหรือนางเอกของเราเนี่ยเข้าร่วมมาอยู่ในวังด้วย ก็คือแบบถังฉือก็คือดีใจมากเลยนะที่แบบได้เข้าใกล้น้องชายขึ้นอย่างนี้เนี่ยภาษาพี่ชายอะเนาะที่แบบเป็นห่วงน้องรักน้องมากยิ่งได้อยู่ใกล้น้องก็แบบเหมือนดีใจอะแบบได้คอยเฝ้ามองน้องใกล้ๆ ซึ่งทุกครั้งเวลาจะไปไหนอะค่ะ หรือว่ามีการแข่งขันอะไร หรือแบบอย่างเช่นการแข่งขันล่าสัตว์อะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นคือเหมือนกับว่าเป็นหนึ่งในการแข่งขันในการชิงตำแหน่งรัชทายาทค่ะ ตอนนั้นก็คือเขาอนุญาตให้เอาองครักษ์ไปค่ายได้ เอ้ย ไป เข้าไปได้แค่คนเดียวนะคะ ซึ่งพระเอกเนี่ยก็ได้เลือกนางเอกของเราเนี่ยเข้าไปเป็นองครักษ์ คือเข้าไปด้วยกัน แล้วก็ในตอนที่กำลังล่าสัตว์อยู่ค่ะ พระเอกเนี่ยถูกคนขององค์ชายใหญ่ลอบทำร้ายเนาะ ซึ่งตอนนั้นนางเอกของเราก็คือเหมือนเอา เอาตัวไปรับแทนอะไรแบบนี้นะ มันทำให้พระเอกเกิดความ เรียกว่าเดีย เกิดความรู้สึกแบบเชื่อใจ เกิดความ จะว่าไงเดีย เหมือนว่าแบบ เชื่อใจถังฉือมากๆเลยอะ แบบเขาไม่คิดว่าจะมีลูกน้องคนไหนที่กล้าแบบสละชีวิตทุ่มเทเพื่อเขามากมายขนาดเนี้ย ทำให้เหมือนว่ามองว่าถังฉือเนี่ยพิเศษกว่าคนอื่นๆ แล้วด้วยเหตุนี้อะค่ะ ทำให้ความสัมพันธ์บางอย่างมันเริ่มพัฒนาขึ้นมา มันทำให้เวลาพระเอกของเรามีเรื่องไม่สบายใจอะไร เขาก็จะมาก็มาเล่าให้กับถังฉือฟังอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยเรียกได้ว่าเข้าขากันได้ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิดหรือว่าการต่อสู้อะไรแบบนี้เนาะ หลังจากนั้นค่ะ เรื่องราวผ่านไปจนกระทั่งถังฉือเนี่ยสามารถช่วยน้องชายขึ้นครองราชย์เป็นฮ่องเต้ได้สำเร็จค่ะ ทีนี้ฮ่องเต้เนี่ยค่ะ ก็คือองค์ อ่า ก็คือเป็นพระเอกของเราเนาะ พระเอกของเราเนี่ยก็คือเหมือนว่าได้เลื่อนขั้นให้ถังฉือเยอะมาก ได้แต่งตั้งให้เขาเป็นแบบเป็นใต้เท้า เป็นหัวหน้าองครักษ์ เป็นแม่ทัพกองทหารม้าอะไรพวกนี้เลยนะคะ คือแบบเลื่อนขั้นแบบเวอร์ๆมาก แล้วก็แบบเป็นองครักษ์ส่วนพระองค์แบบ เรียกได้ว่ามอบทุกอย่างให้จริงๆอะ แต่ว่าถังฉือคือแบบไม่ต้องการอะไรเลย นอกจากได้อยู่เคียงข้างน้องชายของเขาแบบนี้ต่อไปนะคะ ซึ่งหลังจากที่พระเอกของเราเนี่ยขึ้นครองราชย์ได้ประมาณปีหรือสองปี มันก็จะมีพวกขุนนางเฒ่าอะทุกคนแบบ ต้องการกุมอำนาจคืนอำนาจมาสู่ของตัวเอง อย่างที่เราบอกไปว่าตอนแรกฮองเฮาเขาอยู่ฝั่งขององค์ชายใหญ่และขุนนางบางส่วนอยู่ฝั่งของอ่าพระเอกเนาะ ทีเนี้ยฮองเฮาเขายังมีอำนาจบางส่วนอยู่ในมือและเขาต้องการอำนาจของเขาคืนมาค่ะ เขาก็เลยเหมือนว่าเริ่มปลุกปั่นกระแสในวังขึ้นมาใหม่ โดยก็จะมีขุนนางบอกว่าให้พระเอกหาสนมได้แล้วนะ อ่า พระเอกอ่ะจะขึ้นครองราชย์แบบไม่มีฮองเฮาจะมาสองปีแล้วหาสนมเถอะแต่งตั้งฮองเฮาเถอะอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งพอนางเอกรู้อะไรก็จะเริ่มเกิดความรู้สึกแบบ เรียกว่าดีอะเหมือนว่าความรักที่เคยให้กับพระเอกในแบบฉบับของน้องชายมันเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นในเชิงชู้สาว เริ่มเกิดความรักใคร่แบบเชิงหึงหวง <laughs> หึงหวงขึ้นมานะคะ มันก็เลยทำให้แบบว่าเริ่มมีคอนฟลิกต์เล็กๆน้อยๆ เริ่มเกิดความผิดบาปในใจว่าเขาเป็นน้องชายแท้ๆของเราทำไมเราถึง เอิ่ม อยากครอบครองน้องอะไรแบบนี้เนาะ ซึ่งพระเอกอะก็แบบไม่ได้อยากได้สนมขนาดนั้น แต่เพื่อ ป้องกันเรียกว่าไงดีอะป้องกันพวกขุนนางพวกนั้นมันมาแบบก่อปัญหาอะไรอีกอะก็เลยปรึกษากับนายเอกว่าแบบเอาไงดีนายเอกก็เลยแบบว่า ต้องเก็บความรู้สึกเรื่องของชอบพระเอกไว้แม้ที่จริงจะอยากบอกว่า ไม่ต้องมีสนมเถอะไม่อยากให้มีอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ต้องบอกไว้ว่ามีมีเถอะอะไรแบบนี้เนาะก็คือแบบต้องฝืนใจอะไรพระเอกก็เลยเริ่มแบบว่าเปิดรับสนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้ฮองเฮาก็ได้ส่งคนของตัวเองมานะคะซึ่งเราจำชื่อสนมคนนี้ไม่ได้ขออนุญาตเรียกว่าซูเฟยละกันเป็นพระสนมซูเฟยโอเคนะ อ่ะฮะ ทีนี้พระสนมซูเฟยเนี่ยตอนแรกเขาก็เหมือนว่า อยากอยากเป็นฮองเฮาอะแหละทุกคนอยากอยากอยากแต่งงานกับฮ่องเต้ด้วยความที่ อ่าหน้าตาของพระเอกมันดีมากใครๆก็อยากอยู่กับผู้ชายหล่อๆใช่ไหมซึ่งพระสนมซูเฟยนามสมมุติที่เราตั้งขึ้นมาเนี่ยก็แบบอืมเหมือนกัน ทีนี้เขาก็ร่วมมือกับฮองเฮาค่ะร่วมมือปลุกปั่นกระแสภายในวังแล้วตอนนั้นเองเนี่ยก็คือพระเอกเนี่ยก็ได้หญิงสาวจากต่างแคว้นที่แบบเออพอถูกใจอะไรนี้เข้ามาเป็นสนมคนหนึ่งด้วยเนาะ ซึ่งพอรู้ว่าแบบ คือคนในวังอ่ะเขาจะพอรู้กันว่าพระเอกอ่ะให้ความสำคัญกับนายเอกแล้วก็อ่าองค์หญิงจากต่างแคว้นมากก็คือแบบชอบอะไรอย่างนี้ไงเขาก็จะแบบเหมือนว่าต้องกำจัดต้องกำจัดออกไปให้ได้โดยตอนแรกเนี่ยเขาก็คือเหมือนว่าจะร่วมมือกับ ร่วมมือกับองค์หญิงจากต่างแคว้นให้กำจัดถังฉือไปก่อนแต่คือแบบคืออะไรมันก็ไม่แน่นอนนะทุกคนในเรื่องของหญิงสาวในวังหลังอะมันก็จะแบบมีความแบบว่าพลิกไปพลิกมาอารมณ์นั้นนะคะ ซึ่งเราขอสกิปตรงนี้ไปเลยละกันเป็นเรื่องราวที่อธิบายค่อนข้างยากเนาะเอาเป็นว่าสรุปก็คือฮองเฮากับพระสนมซูเฟยเนี่ยเขาร่วมมือกันเพื่อกำจัดถังฉือกับองค์หญิงจากต่างแคว้นให้พ้นพ้นไปจากเส้นทางเพื่อกุมอำนาจกลับมาหาตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในช่วงนั้นนะคะมันก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายจนกระทั่งพระสนมไม่ใช่พระสนมสิองค์หญิงจากต่างแคว้นคนนั้นน่ะตั้งท้องลูกของพระเอก ในตอนที่รู้คือแบบพระเอกดีใจมากเลยนะที่มีลูกคนแรกเขาก็รีบวิ่งมาหานายเอกของเราเลยเว้ยแล้วก็แบบ เออถังฉือเราแบบว่ามีลูกคนแรกแล้วนะดีใจกับเราหน่อยไหมอะไรอย่างนี้ซึ่งถังฉือก็แบบต้องปั้นหน้ายิ้มพยายามปั้นหน้ายิ้มเพราะว่าความรู้สึกที่มีต่อน้องชายคนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วไงแต่จะบอกว่าแบบไม่ดีใจมันก็ไม่ได้ไงทุกคนเพราะว่ามันบอกความรู้สึกออกไปไม่ได้อ่ะอืม ทีนี้จากนั้น อ่าเราขอคั่นแป๊บหนึ่งคือถ้าใครเคยได้ยินกระแสของเรื่องนี้มาจะพอรู้ว่าแบบเรื่องนี้มันขึ้นชื่อว่าพระเอกเป็นพระเอกชั่วพระเอกเลวเป็นแบบแย่มากเป็นฮ่องเต้สุนัขอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในช่วงเล่มแรกอ่ะมันก็จะตัดจบอยู่ช่วงประมาณนี้แหละที่เราเล่าไปว่าแบบฮองเฮากับพระสนมซูเฟยเริ่มแบบกำจัดอ่านายเอกแล้วก็องค์หญิงจากต่างแคว้นอะไรพวกนั้นนะคะก็คือจะจบเรื่องที่เล่มแรกซึ่งเรามองว่ามันก็ยังไม่มีอะไรนี่ยังไม่เห็นถึงความเลวร้ายของพระเอกเลยทุกอย่างมันคือดำเนินมาปกติมาก ซึ่งเราก็คิดว่ามันมันไม่ขนาดนั้นหรือเปล่าแต่ว่าเราก็รู้นะคะว่าเราคิดผิดเมื่อเริ่มราวทุกอย่างมันเริ่มต้นขึ้นที่เล่มสองพระเอกมันก็เริ่มขึ้นเหยียงหงความเหี้ยของมันก็เริ่มเข้ามาแล้วค่ะทุกคน คือเราอยากจะบอกเลยนะว่าทุกอย่างมันเริ่มต้นคำว่าเหี้ยเนี่ย เริ่มที่ อี พี บทที่ ยี่สิบห้า ถ้าใครอ่านคือรอบทนี้ได้เลยคุณจะรู้สึกแบบ อืม เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว ทำไมเขาถึงบอกพระเอกเนี่ยเป็นฮ่องเต้สุนัข เป็นพระเอกที่แย่มาก เป็นพระเอกเลวมาก โอเค ทุกคนเรากลับมาต่อกันเนาะ คือเรื่องราวที่ทำให้พระเอกมันเริ่มเปิดเผยความเหี้ยออกมาเนี่ย ก็คือเป็นตอนที่ พระสนม ไม่ใช่พระสนมอีกแล้ว เป็นตอนที่องค์หญิงจากต่างแคว้นคนนั้นนะคะ ตั้งท้องลูกของพระเอกใช่ไหมคะ แล้วก็ปรากฏว่าในคืนนั้นมีคนบุกรุกเข้าตำหนักแล้วก็ขืนใจ ขืนใจองค์หญิงคนนั้น แล้วก็แท้งลูกค่ะ จากนั้นมันก็มีขุนนางบลาบลาทุกคนแบบมันต้องการจะกำจัดถังฉือออกไปและกำจัดองค์หญิงคนนั้นออกไป ก็มาโบยความผิดว่าถังฉือเนี่ยเป็นคนที่ทำให้อ่าองค์หญิงคนนั้นแท้งลูก อืม เท่านั้นแหละ พระเอกมันไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น คนมันแค่หูเบา แล้วมันก็ดันเชื่อ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ พระเอกมัน เรียกว่าไงเดียมันคอยสงสัยในตัวนางเอกตลอดเวลาว่าทำไมคนคนนี้มันถึงแบบยอมทุ่มเทเพื่อเขามากขนาดนี้ กลัวว่าแบบจะเป็นไส้ศึกกลัวจะเป็นทุกอย่าง คือแบบไม่ไว้ใจอ่ะ ถึงขนาดนี้ยังไม่เชื่อใจเขาอ่ะทุกคนมันก็แบบ จะว่ายังไงดี ด่าไม่ถูกเลยอ่ะ มันแบบ แล้วคือหลังจากนั้นอ่ะ คือแบบมันทำกับนางเอกเราแย่มาก แม้ก่อนหน้านั้นคือแบบจะหลงจะรักอะไรแบบเนี้ย ซึ่งหลังจากนั้นคือแบบพอเขารู้ว่าเป็น คิดว่าเป็นนายเอกใช่ไหม ประ ประจวบกับช่วงนั้นน่ะ ฝั่งของฮองเฮาคือแบบทำงานหนักมากทุกคน นางปลุกปั่นกระแสเก่งมาก นางหลอกให้นายเอกอะเผยความรู้สึกที่แท้จริงออกมา แล้วพระเอกดันมาได้ยิน แล้วดันรู้อีกว่าแบบนายเอกอะเป็นพี่ชายของตัวเอง มันก็เลยเกิดความรู้สึกแบบ ตีกันขึ้นมาว่าทั้งๆที่รู้ว่าเป็นพี่ชายแล้วยังมีความรู้สึกแบบนี้กับเขาอีก แล้วพระเอกเป็นคนที่เรียกว่าไงเนี่ยไม่ชอบผู้ชาย ไม่ชอบเรื่องแบบนี้เลย อารมณ์นั้นแบบรังเกียจอะค่ะ เขาคือนางก็เลยทำการขืนใจนายเอก อืม เนี่ยแหละค่ะบ่อเกิดแห่งความเหี้ยของมัน แล้วก็ เล่มสองอะ อืม เล่มสองคือความเหี้ยของพระเอกเลย มันมาเต็มมากทุกคน ถ้าใครจะโกรธพระเอกก็คงโกรธเพราะเล่มสองเนี่ยแหละค่ะ นั่นแหละ คือแบบนางทำตัวกับนางเอกเราแย่มาก ขืนใจทุกคืนทุกคืน เวลามีอะไรก็คือจะมาลงกับนางเอกตลอด แล้วแม่งแบบ เอาตรงนะ ฉาก เอ็น ซี เล่มเนี้ย เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่เราไม่รู้สึกถึงความรักเลย เวลามี เอ็น ซี ขึ้นมารู้สึกว่าแบบมันอึดอัดมาก แล้วสงสารนายเอกมาก แต่นายเอกคือแบบ เรียกว่าไงเดียมันสงสาร มันสงสารได้ไม่สุดเว้ยทุกคน เพราะว่านายเอกเราเรียกว่า ศีลค่อนข้างเสมอกันอะ พระเอกกับนายเอกสองคนนี้ศีลเสมอกันมาก เพราะว่าทั้งๆที่รู้ว่าเขาเป็นน้องชายอะค่ะ แต่นางเอกก็คือแบบ หลังจากโดนขืนไปใช่ปะก็สมยอม เรียกได้ว่าค่อนข้างสมยอมเล็กน้อยนะคะ ก็เลยทำให้เกิดความสัมพันธ์แบบเนี้ย ทุกคืนทุกคืนไปเรื่อยๆ มันก็เลยทำให้แบบนางเอกก็เริ่ม เกิดข่าวลือค่ะว่าแบบไกใต้เท้าถังคนนี้เป็น ชายบำเรอขององค์จักรพรรดิด้วยอารมณ์นั้นเนาะ ซึ่งมันเป็นความสัมพันธ์แปลกๆทุกคนที่แบบ ช่วยกันทำงาน แต่ก็ตอนกลางคืนก็แบบมีอะไรกัน แล้วบางทีพอไม่มีไม่ได้ดั่งใจหน่อยก็แบบรุนแรงอะไรอย่างงี้ ซึ่งพระเอกเราเหมือนผีบ้าแบบ อะไรของมันวะ ก็หลังจากที่แบบมันโดนทารุณกรรมมากๆใช่ไหมทุกคน คือมันมีขีดจำกัดอะเนี่ยเราก็คือแบบความสัมพันธ์แบบนี้มันดำเนินไปตลอดจนจบเล่มสองอะนางเอกต้องทนมือทนเท้ามากแค่ไหน ต้องแบบรองรับอารมณ์ของพระเอกอะ เพราะพระเอกมันเหมือนกับว่าแบบพระสนมคนอื่นเขาเป็นผู้หญิงไง แล้วพอเป็นผู้หญิงอะเอาได้ไม่กี่รอบก็แบบทนไม่ไหวแล้ว ร้องจะเป็นจะตายกันแล้ว แต่กับนางเอกคือแบบฝืนกันไม่ไม่ไม่บ่นไม่อะไรเลย แล้วพระเอกเหมือนแบบ มันเป็นคนที่มีอารมณ์ทางเพศเยอะมากทุกคนมันแบบว่า เหมือนพอเจอคนที่รองรับอารมณ์ตัวเองได้ก็มันก็จะแบบโอเคตะบี้ตะบันต่อไปเรื่อยๆอะไรแบบเนี้ย ซึ่งนางเอกเราแบบ พอมันมาถึงจุดๆหนึ่งอะความอดทนมันก็หมดลงใช่ไหมคะนางเอกเราเนี่ยก็เริ่มแบบสติแบบไม่โอเคแล้วเริ่มวิปลาสนิดหน่อยเรียกได้ว่า เหมือนเริ่มทำตัวแบบแกล้งบ้าอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ถึงขั้นที่นางเอกเราไม่โอเคแล้วแต่พระเอกเราก็ยังแบบมาปั๊มปั๊มมีอะไรด้วยทุกคืนทุกคืนจนนางเอกแบบทนไม่ไหวแล้วมันเหมือนว่าพระเอกเห็นนางเอกเป็นแค่แบบเครื่องมือเอาไว้ใช้รองรับอารมณ์ทางเพศเท่านั้นเองอะค่ะ จนวันหนึ่งค่ะนางเอกก็ได้ปรึกษากับหมอหลวงเนาะซึ่งหมอหลวงคนนี้เป็น เป็นเป็นอาจารย์อาเรียกว่าเป็นศิษย์น้องของอาจารย์ของนายเอกอะค่ะอืมก็มีศักดิ์เป็นอาจารย์อาเนาะก็เลยขอให้แบบอาจารย์อาช่วยเขาในเรื่องของการแบบช่วยเขาตายทีแบบเขาอยากตายอะทุกคนคือแบบเขาไม่ไหวแล้วมาถึงจุดๆนึงที่เขาแบบอยากปลดปล่อยตัวเองแล้วเขาไม่อยากทนอยู่ในวงจรอันนี้แล้วอะค่ะ ซึ่งอาจารย์อาของนายเอกเนี่ยก็แบบเรียกได้ว่าดีอะ เขาไม่อยากฆ่าลูกศิษย์อะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็แบบอยากช่วยแต่เขาก็ไม่อยากทำอย่างนั้นเนาะเขาก็เลยได้ข้อสรุปกันใหม่กับนางเอกว่าแบบจะใช้ยาที่ทำเหมือนว่าให้นางเอกตายแต่ว่ายังมีชีวิตอยู่ถ้าช่วยทันอะไรประมาณนั้นเนาะ ซึ่งตอนนั้นค่ะ นางเอกของเราเนี่ยก็ได้เหมือนว่าหอบของสำคัญที่พระเอกเคยให้ก็คือพระเอกเนี่ยเคยให้เป็นจี้หยกค่ะจี้หยกกับภาพภาพวาดที่นางเอกเนี่ยเก็บมาเองเนาะซึ่งนางเอกเนี่ยก็คือหอบของสำคัญอันเนี้ยแล้วก็ตรงไปที่ตำหนักของคุณแม่สมัยที่คุณแม่ยังมีชีวิตอยู่เนาะตำหนักของคุณแม่เนี่ยยังไม่ได้ถูกทุบทิ้งนะคะเขาก็เลยเข้าไปแอบซ่อนตัวในลานในตำหนักของคุณแม่แล้วก็ เหมือนกินยาที่อาจารย์อานเป็นคนปรุงให้แล้วก็ นอนเสียชีวิตลงตรงนั้นค่ะ ทีนี้พอพระเอกกลับมาเนี่ยจากการว่างงานอะไรแบบนี้แล้วจากการว่าราชการอะไรเสร็จปุ๊บกลับมาปุ๊บจะมาหานางเอกก็ปรากฏว่าหานางเอกไม่เจอแล้วนางเอกหายไปไหนไม่รู้พระเอกก็เลยแบบออกตามหาไปทั่วจนกระทั่งไปเจอนางเอกนอนอยู่ตรงมุมหินในตำหนักของคุณแม่นะคะอืม พระเอกก็แบบเหมือนเริ่มเสียสติเริ่มรู้สึกแบบเรียกว่าเดี๋ยวคนพระเอกมันรักแต่แสดงออกไม่เป็นอะทุกคนเข้าใจป่ะเออมันเป็นอารมณ์นั้นอะรักแต่แสดงออกแบบผิดๆอะจนสุดท้ายเขาทนไม่ไหวแบบยอมตายดีกว่ายอมอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยพระเอกก็เลยเริ่มแบบ เหมือนเพิ่งมารู้ตัวว่ารักอะมันมันเพิ่งรู้ตัวว่าแบบรักเขามากขนาดนี้ตอนที่เขาไม่อยู่แล้วอะทุกคนนางเอกก็คือตายไปแล้วพระเอกก็คือแบบ เสียใจเสียใจมากเนี่ยแหละคือช่วงที่ลงอย่างหมาของมันนะคะ <laughs> ช่วงนี้คือถ้าใครแบบเป็นเมนนางเอกอะไรก็จะเริ่มสะใจเล็กๆน้อยๆที่แบบในที่สุดก็ได้เอาคืนมันสักทีอืม พระเอกเราก็เลยแบบเสียใจแบบว่า จัดตั้งโลงศพให้นางเอกแบบยิ่งใหญ่เหมือนราชวงศ์เลยเว้ยแต่แค่แบบขนาดอาจจะเล็กลงมาหน่อยแล้วก็จัดบรรจุศพของนางเอกเนี่ยไว้ในโลงแก้วอย่างดีนะคะแล้วก็ฝากให้หมอหลวงก็คือคนที่เป็นอาจารย์อาของนางเอกเนี่ยแบบว่าเอาแบบสารกันร่างเน่าเปื่อยมาใส่ไว้ให้อยู่ได้อะไรแบบเนี้ย ซึ่งความเหี้ยทุกคนมันอยู่ตรงนี้เว้ยตรงที่แม้ว่าเขาจะตายไปแล้วอะแต่พระเอกแม่งก็ยังแบบทุกคืนอะแอบมาปี้กับนางเอกอะปี้กับศพอะทุกคนมันแบบ มันเหี้ยขนาดไหนอะคือเราเข้าใจนะเว้ยว่ามันเป็นความรักแต่แบบมันไม่เชิงความรักมันเหมือนแบบ มันเป็นอารมณ์ทางเพศที่แบบ แปลกๆทุกคนคือตัวละครของอาจารย์อี้เหลินเปยมันค่อนข้างที่จะสุดโต่งมากๆเลยนะซึ่งถ้าเราอาจจะวิเคราะห์ตัวละครผิดเราเราอาจจะต้องขอโทษจริงๆนะแล้วก็ทุกคนสามารถแก้เราได้ที่คอมเมนต์ข้างล่างเลยนะคะถ้าเราแบบเข้าใจอะไรผิดไปเนาะโอเคทุกคนแล้วก็ หลังจากที่นางเอกตายอะค่ะคือแบบตรงเนี้ยก็คือจะเริ่ม จบเล่มสองแล้วแล้วต่อจากเนี้ยเราจะอุบอิบแล้วนะว่ามันจะเป็นยังไงเราจะไม่สปอยไปมากกว่านี้แล้วนะคะจงเล่มสามเนี่ยเราอยากจะให้ทุกคนไปอ่านเองแล้วก็อยากจะบอกว่าเรื่องเนี้ย พระเอกลงอย่างหมาและหมามากด้วยนะคะ <laughs> สุดท้ายแล้วทุกคนอาจจะสงสัยว่าแบบ เรื่องมันจะเป็นยังไงต่อในเมื่อนางเอกเราตายไปแล้ว แต่เราอยากจะบอกว่าเอ่อ ในเล่มสามอะมันยังมีนางเอกอยู่นะแต่เราไม่บอกหรอกว่ามีได้ยังไงแต่นางเอกตายจริงๆนะคะทุกคนตายจริงๆแบบไม่มีลมหายใจแล้วจริงๆแต่ว่าทุกคนอยากรู้เลยสิว่ายังไงแต่ก็ไม่บอกละกันเดี๋ยวมันจะสปอยเกินไปเดี๋ยวมันจะเล่าทั้งเรื่องแล้วเนี่ยมันจะไม่ใช่การรีวิวเด้อ <laughs> โอเคค่ะทุกคนก็ เอาเป็นว่าเราจบลงที่พระเอกเพิ่งมารู้ตัวว่ารักเขาในวันที่สายไปแล้วละกัน แล้วก็ในเล่มสามเนี่ยมันก็จะมีการเฉลยปมทุกอย่างเลยนะว่าสุดท้ายแล้วพระเอกกับนางเอกมัน ความสัมพันธ์แบบพี่ชายน้องชายมันเป็นยังไงกันแน่นางเอกแบบ สุดท้ายตายจริงๆหรอแล้วมันทำยังไงทำไมอยู่ๆถึงแบบมีนางเอกในเล่มสามได้มันเป็นแค่แบบการพัฒนาถึงหรือเปล่าคือเราไม่สามารถเล่าได้นะคะแล้วเราก็อยากจะบอกจริงๆว่าพระเอกมันลงอย่างหมาหมาแบบหมามากกลายเป็นว่าตามเมียต้อยๆ <laughs> ยอมเขาไปหมดทุกอย่างอะเนาะ แต่ว่าเราอยากจะบอกว่าเอาเป็นว่า เราจบจบการเล่าเรื่องไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวต่อจากนี้จะเป็นการเล่าเกี่ยวกับความรู้สึกของเราแล้วกันเพราะเราไม่อยากสปอยไปมากกว่านี้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวปมมันจะแบบโดนคลายไปหมดทุกอย่างนะคะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็เอาเป็นว่าเรามาเล่าความรู้สึกหลังอ่านจบกันคือจริงๆก่อนเราจะมารีวิวเรื่องนี้นะคะเราเพิ่งอ่านจบเลยนะแต่ว่าเราไม่ได้อ่านเล่มพิเศษตามเดิมเพราะเรารู้สึกว่าเราพอแล้วล่ะ <laughs> เราพอใจกับเนื้อเรื่องหลักละ เอาจริงนะคือหลังจากที่อ่านจบครั้งแรกอ่านจบแบบหน้าสุดท้ายเราแบบ จบแล้วเหรอ รู้สึกมันจบแบบกุดมากทุกคน เหมือนว่าปมมันคลายง่ายไปนิด อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นผลงานเรื่องแรกๆด้วยแหละ ทำให้เนื้อหาของการเมืองมันไม่ได้หนักมาก แล้วก็ปมสุดท้ายของนางเอกกับพระเอกเรารู้สึกว่าแบบมันถูกคลายง่ายเกินไปหรือเปล่า คือมันจะมีปมเรื่องการรักร่วมสายเลือดใช่ไหมคะ ซึ่งไอ้ปมเนี้ยมันถูกคลายภายในแค่สามบรรทัดเท่านั้นเอง เราแบบแอบผิดหวังนิดนึง แต่เรารู้สึกว่ามันสนุกมากเลยนะ มันสนุกในการที่แบบเราไม่สามารถวางมันลงได้ตั้งแต่เล่มหนึ่งเล่มสองจนเล่มสาม เรารู้สึกว่าเราต้องอ่านมันเรื่อยๆแบบมันจบแบบค้างอะ จนกระทั่งเล่มสามที่มันเป็นเล่มจบบริบูรณ์มันก็แบบ แบบมันแบบชึบ <laughs> มันชึบไปเลยทุกคน เราแบบ มันถ้ามันจบแล้วจริงๆเหรอวะ จบแบบจบอย่างเงี้ยเหรอ ซึ่งภายหลังคือเราอยากจะบอกว่ามันจบแบบ happy ending นะ แต่เรารู้สึกว่ามันยังไม่สุดกับอารมณ์ของเราอะ อืม เรารู้สึกว่ามันควรจะมีอะไรมากกว่านี้ แบบทุกอย่างมันยอมง่ายไปหรือเปล่าอารมณ์นั้นนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วว่ามันก็โอเคนะ ถ้าใครที่ชอบแนวดราม่าแล้วก็เรียกว่าอะไรอะ ไม่ใช่สายสุขนิยมอะค่ะ เออ เรื่องเนี้ยถ้าใครที่ชอบแบบว่า feel good คือไม่เหมาะอย่างแรง ไม่เหมาะอย่างมาก ทุกคนแบบหนีไป ทุกคนแบบว่าหนีไปแบบหนีไปไกลๆจากเรื่องนี้เลยนะ เรา เราไม่อยากให้ทุกคนต้องมารู้สึกแบบรู้สึกแย่เพียงเพราะว่านิยายเล่มเดียว เพราะว่าเนื้อหาของนิยายทุกเรื่องอะ คือเราอยากจะบอกว่ามันไม่ใช่ว่ามันไม่มีเรื่องไหนที่แบบสนุกหรือไม่สนุกหรอก คือเราอยากจะบอกว่านิยายแต่ละเล่มแต่ละเรื่องที่คนเขียนเขียนออกมา มันมักจะสนุกสำหรับใครบางคนเสมออะ มันไม่ใช่ว่าเพียงเพราะว่าเราไม่ชอบเรื่องนั้นมันถึงไม่สนุก อย่างเราอะ เราก็ไม่ได้ไม่ชอบเรื่องของการขืนใจการ rape incest อะไรพวกนี้ คือแบบเราไม่ใช่ว่าเรารับไม่ได้นะ เราไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่สนุก คือมันอยู่กับรสนิยมมากกว่า ถ้าเราเปิดใจแล้วเรารับได้ เราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเนื้อหาที่ดีเรื่องนึง ถึงแม้ว่าตัวละครอาจจะบิดเบี้ยวไปบ้าง แต่มันก็คือนิยาย ทุกคนเราอย่าไปจริงจังมากกับมันเนาะ แต่ว่าถ้าใครที่เขาไม่โอเคอะ ก็คืออย่าฝืนอ่าน เอาตรงๆอย่าฝืนอ่าน มันจะทำให้บั่นทอนจิตใจตัวเอง แล้วก็มันจะทำให้คนเขียนแบบว่ารู้สึกไม่ดีด้วยหรือเปล่า ที่ทำให้คนอ่านคนนึงแบบรู้สึกแย่อะ อืม มันเป็นนิยายค่อนข้างเฉพาะทางค่ะ สำหรับเรื่องฤาบุรุษมิอาจครวญนะคะ แล้วก็จะว่าไงดีอะ <laughs> เราพูดไม่ถูกเลย ตอนเราอ่านเรื่องนี้จบเราก็แบบ อืม พระเอกมันก็แย่จริงๆอะแหละ แต่เรารู้สึกว่ามันยังเหี้ยสู้พระเอกจากเรื่องข้าไม่ปล่อยเจ้าไปง่ายๆหรอกไม่ได้ ไว้ว่างๆเนี่ยเราลองมาเป็นแบบว่ารวบรวม list พระเอกแย่ๆไปค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราไว้เราทำ list ไว้ดีหรือเปล่า โอเคทุกคนก็เอาเป็นว่าสำหรับเรื่องฤาบุรุษไม่ <laughs> สำหรับเรื่องฤาบุรุษมิอาจครวญเนี่ยก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกัน รู้สึกแบบว่าตื่นเต้นจนลิ้นพันไปหมดเลยนะคะ ก็ถ้ามีเนื้อหาตัวไหนทุกคนสงสัยเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เนาะ แล้วก็ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาซื้อดูได้นะ รู้สึกว่าปีที่แล้วเขาเพิ่งรีปรินท์มาเองมั้ง ไม่รู้ตอนนี้หมดสต็อกหรือยัง แล้วก็พยายามดูราคาดีๆนะ เพราะว่าเรื่องนี้มีช่วงหนึ่งที่คนเขาแบบอัพราคากันสูงลิ่วมาก ก็พยายามเช็คราคากันดีๆนะคะสำหรับคนที่สนใจ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันค่ะ ก็ฝากนิยายเรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับการรีวิวครั้งต่อไป มารอลุ้นกันว่าจะเป็นเรื่องอะไร แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงตอนนี้นะคะ แล้วก็เอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย